ขอให้ผู้เข้าสอบทุกคน ได้แสดงความบริสุทธิ์ก่อนลงมือทำข้อสอบ ผู้หญิงมากกว่าครึ่งครับท่านประธาน ลุกออกจากห้องนะครับสุดท้ายท่านประธานครับเติมทักษะใหม่ๆทักษะ เอ ไอ นะครับไอ้ประเภทเก่าๆเนี่ยนะฮะอย่าอย่าไปทำเลยอย่าไปคิดเลยวิธีคิดเก่าๆ อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรทำประเภทนี้ต้องเลิกคิดได้แล้วนะครับ แล้วก็ นะล่าสุดนี่ท่านประธาน มีการไปสอบบรรจุครูผู้ช่วย ไปสอบครูผู้ช่วย แล้วเกิดความโกลาหลมากในต่างจังหวัด นะคนกำลังนั่งอยู่กำลังจะเตรียมสอบ คณะกรรมการ ประกาศ ขอให้ผู้เข้าสอบทุกคน ได้แสดงความบริสุทธิ์ก่อนลงมือทำข้อสอบ ผู้หญิงมากกว่าครึ่งครับท่านประธาน ลุกออกจากห้อง แล้วบอกว่ากูเสียไปตั้งแต่มสองแล้ว นะครับมันโกลาหลมันวุ่นวายมากครับท่านประธาน
นี่เป็นปัญหาทางการศึกษา
เป็นปัญหา ทางการศึกษา
สภาทอล์ค